Ooh, ooh, you get to be someone.
กูบอกเลยกูไปคนแรกแน่สัตว์ อ๋อเขาตดหน้าไม่ไม่ไม่ เอากูไปก่อนม็อบปิ้งโดนแบนแล้วเสร็จกูไอสัตว์ดวงมึงไม่ได้ mid lane ไอสัตว์อยากกดก็มากับกู ต่อให้มึงม็อบปิ้งมากูก็ไม่นั่นอยู่ดีมันรู้ตัวไว้ว่ามัน เอ็ม อาร์ สำคัญกว่า ฮีโร่ทีมกูโคตรไม่แพ้มี Winter's Curse อะฝั่งมัน damage มาจากวอยข้อไม่มีคนเติมอะ Winter Wyvern ตัวเดียวชนะเกมเลยเว้ยถ้ากูซื้อ blink ชิ้นแรกไปเกมนี้ก็ไม่ได้ยี่อะไรกูจะซื้อ Deso ก่อนแล้วค่อยๆเล่นเพราะกูลองเล่น blink หลายเกมแล้วน้องๆก็ไม่รู้เรื่องว่าตอนกูมี blink ต้องเอา smoke มาหยัดปากกูเว้ย กูว่าวอยตัววอยตัวนี้กับวอยของกูมันคนละโลกกันอีกแล้วอะ เล่นไล่เลนหรือว่าหรือว่าเล่นรวยกูว่าเล่นไล่เลนดีกว่ากูไม่ค่อยชอบอาการฟาร์มทั้งวันว่ะวันนี้กูอยากซัดมั่งอะแต่กูว่ามดดินทุบหัวแม่งอะเด็กเกอร์ซับห้าไอ้สัตว์วอร์เดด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 
I I admit
กูเกลียดวอยสปิริตแก๊งสปิริตเพราะแบบนี้แหละมันชอบดึงคีไปด้านหลัง
Gone. I I admit nothing but my sadness that I I admit nothing but my I I admit I I admit nothing I I admit nothing but my sadness that
ไปกดไลค์ไอจีก็เด็กหน้าตาดีเธอก็มองว่าเราเจ้าชู้ เธออย่าคิดไปไกลคนดูใจ กูบอกเลยกูไปคนแรกแน่สัตว์
I I I I.
เดี๋ยวกูแทงออกแล้วกูเอาไปหกแล้ว แต่เขาบาดโคตรโง่เลยเว้ยกูไม่ได้ต้องการเลยเนี่ยมึงโง่มากอ่ะกูไม่ได้ต้องการตรงนี้เว้ยไอ้ควายจะทำโดนแก้อย่างไงยัดแม่ แน่นปะ โอ้ รู้มากไอ้สัตว์ เอาตังค์มาให้มันฟรีอ่ะคืออะไรวะ รูนก็ไม่คอนไม่ยืน แม่ดับเบิลคิวไอ้สัตว์ ทีพีออกทีพีออกโกมิดโกมิด ทำไมมันยังยืนอยู่อีกวะ ทำไมมันยังยืนอยู่อีกวะ โอ้โหและไอ้ตัวลูกไม่ตาม สโลว์จัดๆมันจะยืนแช่ทำวาร์ปขึ้นไปบนมันก็ได้พังบ้อมแล้วไอสัตว์เจ็ดแม่เบนเวลเจ็ดตับห้าไอแครี่เวลหกไอสัตว์ โอ้โหรับผิดทาง เยี่ยวอยไม่รัดละ ไอ้เหี้ยโทนี่แบบ กูใช้คำว่าแบบโคตรพ่อโคตรแม่ขยะไอสัตว์ โอ้โหดีวายหนึ่งไอสัตว์ยัดแม่จะอ้วก เป็นกูเรีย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  โอ้โหมุดไม่ทันยัดแม่ ไม่ตายไอ้มึงเนี่ยเวลเจ็ดไอสัตว์กูสิบสาม โทรโทรไอสัตว์โทรหา บอตี้บอตี้บอตี้ โอ้โหเจ็บแม่สิบห้าทีอาชะสักอันยังไม่มี sentry sentry นี่ sentry นี่ sentry โอ้โห ภาพชนะหายเกลี้ยงเลยว่ะตอนนี้ แล้วแล้ว ไม่มีอันตีมึงใช้ไปไหนอะ
I I admit nothing but my I I admit nothing but myself.
โอ้โห น้อง กูหมดแรงไอ้สัตว์หมดแรงจัดเลยเลยมึงเนี่ย โอ้ ไม่อย่าฉะไอ้สัตว์แล้วจะไปเปิดต่อไอ้มูไลท์ get back get back มึงดูท่าฟาร์มมัน โกโรชโกโรช Smoke, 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 smoke. Just anti him, just anti him. I will all keep behind. Wait, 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 wait. ตาย Voice here, voice here. ไปละ สู้ไม่ได้เว้ย ไม่มีทางอ่ะ Wyvern, don't use anti first. Don't use anti first. You need to use behind. โอ้โห มีเฮลเบิร์ดด้วยไอ้สัตว์ โอ้โห มิดไอสัตว์ โอ้ไม่จะอ้วกสองเฮลเบิร์ดไวเวิร์นเขา ulti เปิดทำไมวะ Just ulti him, just ulti him. I will all keep behind. กูบอกให้เบน ulti เปิด หรือไม่เป็นคนเรียเปิด ตันเลย ตัน ตัน ตอนแรกเวลหกสามารถเวลเจ็ดไม่ใช่เบนโฮกระโถโง่ไอสัตว์ กูมีจิตเนี่ยต้องมาเล่นเกมรับ กูงง Can we smoke? คือมันไม่มีใครดันเลนออกเว้ย มันเลยไม่ต้องไปกลัวเดฟ มีคนตาย ดูท่าฟาร์มมัน พอไอ้เหี้ยโทรตายอ่ะโทรแบบสเปซอ่ะมันไม่มีวาร์ปก็ได้มันวาร์ปไปฆ่าไอ้เหี้ยโทรเมื่อกี้ ปอมปีปอมปีไอ้สัตว์ทำเอนเชียนมึงด้วยไอ้สัตว์วอลเยอร์กูบอกมึงไอ้สัตว์ กูเชื่อว่ามึงจะเก่งขึ้น มึงดูดิมันปั๊มมาร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้นี่เดี๋ยวมึงก็เก่งไอ้สัตว์มึงเชื่อกู ไฟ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  นี่แหละไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงก็แบกกูเองแหละเพื่อน นั่นแหละตัวมึงเล่นโง่ๆอย่างนี้แหละไอ้สัตว์กูชอบตัวมึงกดตัว อาร์ ให้ทันก็พอละมึงไม่ต้องบังคับไอ้สัตว์ให้มันบังคับเองกดให้ติดแล้วไม่ต้องบังคับนะไอ้สัตว์มึงบังคับโง่ back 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 leave him die leave him die curse curse you can curse one curse just curse ตายเรื่องมึงไปแล้ว Cannot, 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 cannot. Cannot, bro. Moonlight already. Get out, get out.
ปาลา
Help him, no worry, help him. Be careful, boy. Be careful, boy. Be careful, boy. ว่าแล้ว โอ้ยนี่ครับ มันไม่เข้าใจเหรอว่าต้องเล่นยังไงก็แค่รอ curse นี่มึงจะไปโชว์ตัวทำเป็นเท่สัตว์คือมันจะไปทำไมมึงรอครอบมันน่ะ curse มันอะไรก็ได้ โอ้โหไอสัตว์เออ only two only two เกมแม่งก็ผิดใจแต่แต่ No L C go pick up post pick up post you pick up post pick up post Come help help.
นั่นแหละ นั่นแหละไม่มีใครตายกูจะชนะเกมแบบนี้โดด เอ สอง ไอ้สัตว์ เวทมีเวทมีเวทมี รีบชิบหาย Hey, checker here. โทรกูมาไอ้สัตว์ กูโคตรชอบเลยวอยซื้อลิงเคนเนี่ยไอ้สัตว์ กูว่าแล้วมันจะสู้โทรกูไม่ได้เว้ยดีนะใจกูแข็งจัด I sleep I sleep. Freeze freeze freeze. โอ้โหไอสัตว์เอ้ยมันกดชีทไม่ได้มันโดนไอ้นี่ก็วิ่งไม่ไม่อืมโยนอะไรไปก็ได้ sentry บนพื้นเช็ค sentry มันทิ้ง glimmer กูก็ได้ โอ้ยมันบอกว่าถ้ามันฟรีกูแล้วกูตายมันตายไปสองคน มันบอกว่าที่มันฟรีกูแล้วมันจะฆ่ากูเว้ยมึงฟรีกูคูดาเมลกูมากูกดเมลทีหนึ่งลงพื้นกูกดชีทแล้วกูเต็มกูกดท่าหนึ่งเดินออกไอ้สัตว์กูรอด go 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 แค่มันรอฟีดเนี่ยก็ชนะเกมแล้วเว้ย Wait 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 I push mid first. Can we try Can we try Can we try?
เซนชี่เซนชี่ทำไมกูรู้สึกว่ามันยากจังวะ
หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนสักที
ภาพกำลังมาอย่าพึ่ง
เนี่ยแกปีก็จบละ อีกคนไอโก้อีกคนไอโก้ เนี่ยมันไม่เคยตัดด้วย ตีไม่ได้สัตว์ มาอยู่ ตีบ้านละ Behind behind they coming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  No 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 Let's try let's try กูไม่เข้าใจมันฟีดทำของมัน ยังไม่มีบายหนึ่งตัว อยากแม่ดิ้นหน่อยสัตว์
I, I admit nothing but myself.
โอ้เขาเขาบอกว่า that my ward ไอสัตว์โอ้ จะร้องไอสัตว์ เด็กเกอร์หายอยู่ ไม่ไม่มี sentry เลยสัตว์ คือไม่มีแม้กระทั่ง sentry อ่ะ เนี่ยเขาโดดมาเขาตายนะเนี่ยถ้ามีคนมาเติมเนี่ยไบเบิลเขาจะไม่รู้ตัวเลย หลอนปะมึงว่ามันหลอนปะ มันควรจะมีเกม คนรักทำ แล้วโอ้โหไปปลูกโอ้ไม่ไอสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรชนะก็คือชนะไอสัตว์ มันแบกกูมากไอสัตว์ กูยังชนะกับเกมแบบนี้ได้นะเว้ยไม่มีเกมไหนบนโลกชนะไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ สิบนาที
สุดจัดเลยค่ะ
สิบนาทีกูมั่นใจที่จะโทรบินไม่เกินสองพันห้า แล้วกูติดแดงด้วยมึงดูดิ คือกูต้องไปแก้แดงมันบอกให้กูเล่นอีกทีวันเสาร์ที่กูแบกมึงมึงไล่กูไปเล่นอีกทีวันเสาร์ มึงว่าการการที่ DotA มันทำแบบนี้มึงว่ามันมันถูกป่าวะ กูว่าถ้ากูทุบอีกสักสิบเกมกูว่ายัดแม่หกเดือนแน่สัตว์